สวัสดีนะคะ นักเรียน ชั้นป .หก ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็ยังอยู่ในชั่วโมงเรียนของวิชาวิทยาศาสตร์กับครูนุ่ม เช่นเคยเช่นเดิมนะคะ ในชั่วโมงนี้ ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่เหมือนเดิม แต่ จะเปลี่ยนนะคะ จะเปลี่ยนเรื่องนะคะ ก็คือขึ้นเรื่องใหม่ก็คือเรื่องภัยธรรมชาตินะคะ ในชั่วโมงที่แล้วหรือว่าชั่วโมงก่อนหน้านี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับ ปรากฏการณ์ของโลกนะคะ ใน ชั่วโมงนี้จะขึ้น เรื่องใหม่ใน หน่วยนี้ก็คือภัยธรรมชาตินะคะ เรามาดูแนวคิดสำคัญนะคะ น้ำท่วม การกัดเซาะชายฝั่ง ดินถล่ม แผ่นดินไหว และสึนามิ นะคะ ที่คุณครูกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็น ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นใน บางบริเวณของโลก นะคะ ซึ่งมีลักษณะที่มันแตกต่างกัน นะคะ ภัยบางอย่างเกิดขึ้นอย่างช้าๆนะคะ แต่ภัยบางอย่างเกิดขึ้นอย่างฉับพลันและก็รวดเร็วมาก นะคะ ซึ่งมีผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิต และสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันนะคะ อันนี้ สิ่งเหล่านี้ภัยธรรมชาติเหล่านี้ส่งผลให้หนึ่งก็คือสิ่งมีชีวิตเลยก็คือเรานี่แหละ นะคะ เรานี่แหละสองก็คือสิ่งแวดล้อมที่อยู่ข้างๆ บริเวณรอบตัวเรา นะคะ ในแต่ละภัยธรรมชาติมันก็จะ แตกต่างกันเนาะลักษณะการเกิดก็จะแตกต่างกัน ก็จะมีทั้งบางอย่างที่เกิดขึ้นช้าบางอย่างที่เกิดขึ้นเร็วฉับพลันเร็วไว นะคะ ดังนั้นมนุษย์ ควรเฝ้าระวัง และเรียนรู้วิธีการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากธรรมชาติดังกล่าว นะคะ จากภัยธรรมชาติดังกล่าว เพราะว่ามนุษย์หนึ่งมนุษย์รู้จักเอาตัวรอด ดังนั้นมนุษย์จะต้องมีวิธีการ ปฏิบัติให้ตัวเองปลอดภัย จากภัยธรรมชาติอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นอาจจะ search ใน YouTube search ใน Google หรือว่าอาจจะ ดูจาก สิ่งที่หรือว่าประสบการณ์ที่เราผ่านมา เพราะว่าน้ำท่วมประเทศไทยก็เกิดแล้ว การกัดเซาะของชายฝั่งก็มี ดินถล่มก็มีแต่ดินถล่มก็จะอยู่ในโซนของภาคเหนือเนาะแผ่นดินไหวก็จะเป็นภาคเหนือสึนามิ นะคะสึนามิคำว่าสึนามิก็คือมันน่าจะเกี่ยวกับทะเล มันก็น่าจะอยู่ตรงที่ภาคใต้ที่มันมีทะเล นะคะ อันนี้ในประเทศไทยเกิดขึ้นมาหมดแล้ว ดังนั้น นักเรียนต้องมีการเฝ้าระวังโดยการอาจจะติดตามข่าวสาร นะคะ การเสนอข่าวเขา อาจจะมีการพยากรณ์ว่า น้ำจะท่วมแบบนั้นแบบนี้แผ่นดินไหวสึนามิอากาศอุณหภูมิสูงขึ้นอะไรเขาก็จะพยากรณ์เนาะดังนั้นเราก็ติดตามข่าวแล้วก็ต้องรู้จักวิธีการเอาตัวรอดด้วยนะคะ อ่าเห็นไหมรูปแรก รูปแรกก็คือรูปน้ำท่วม เห็นไหมถ้าท่วมก็คือท่วมเยอะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนทั้งสัตว์สิ่งของอะไรก็เสียหายหมด นะคะรูปที่สองก็คือจะเป็นดินถล่มเนาะ แต่เห็นไหมก็จะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ภาคเหนือถ้าดินถล่มมันก็ทุกอย่างมันก็พังลงไปมันก็ เร็วเหมือนกัน นะคะ อันที่สามก็คือการกัดเซาะชายฝั่ง นะคะการกัดเซาะชายฝั่งก็คือเกิดจากคลื่น ทางทะเลนี่แหละ มันซัดเข้ามาเป็นคลื่นที่ใหญ่เพราะว่า มีพายุเข้าอาจจะมีพายุเข้าทำให้คลื่น แรงแล้วก็ซัดเข้ามาชายฝั่งก็เกิดเป็นเนี่ย ชายฝั่งก็ เป็นอย่างที่เห็นเลยนะคะ ส่วนรูปที่สี่ก็คืออันนี้เป็นสึนามิ เห็นไหมสึนามิมันมาอย่างฉับพลันครั้งเดียวทีเดียวทุกอย่างมอดวาย ไปหมด นะคะมัน ก็คือสึนามิก็คือคลื่น คลื่นยักษ์คลื่นใหญ่ ในภาษาญี่ปุ่นนะเพราะว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศแรกที่เกิดสึนามิเขาก็เลยตั้งชื่อ ว่าสึนามิก็คือเป็นคลื่นขนาดใหญ่นะคะเห็นไหมมันจะมาคลื่นครั้งเดียว ทั้งตึกทั้งโรงแรมทั้งอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง หายไปในพริบตา นะคะ ส่วนรูปที่ห้ารูปสุดท้ายก็คือแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวมันก็จะค่อยๆ นะคะมันก็จะค่อยๆมาค่อยๆมาถ้ามัน หลายลิตรมันก็จะทำให้ นี่แหละ นะครับ บ้านเรือนเสียหายนะคะการเอาตัวรอด เราก็ต้องรู้จักวิธีเนาะว่าเอาตัวรอดยังไงให้ปลอดภัยอาจจะหลบใน ใต้โต๊ะหรือ อาจจะวิ่งหนีอะไรก็ แล้วแต่ สถานการณ์ในตอนนั้น นะคะ ต่อมา น้ำท่วมอันนี้ครูจะยกตัวอย่างเนาะน้ำท่วมเพราะว่าน้ำท่วม เป็น ภัยธรรมชาติที่พบบ่อยใน ประเทศไทย เหมือนกันนะคะเป็น ภัยธรรมชาติที่ อาจจะมองว่าไม่ได้ร้ายแรงมากแต่ถ้ามาจริงๆก็ ร้ายแรง ทีเดียวนะคะ น้ำท่วมวันนี้ครูจะยกภัยธรรมชาติน้ำท่วมเนาะน้ำท่วมเป็นภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในประเทศไทย นะคะบางครั้งเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน นะคะบางครั้งมันมาโดยไม่รู้ตัว มันมาโดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะว่าน้ำมันเป็นอะไรที่เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้เนาะ มันเป็นภัยธรรมชาติ เรา มันไม่ได้บอกเราล่วงหน้านะคะ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ มันไม่ได้บอกล่วงหน้า มันก็เกิดขึ้นมาอย่างฉับพลัน ทำให้ประชาชนไม่มีที่อยู่อาศัยเลย เพราะว่าบ้านก็โดนน้ำท่วมเนาะ พอบ้านโดนน้ำท่วมอ้าวไปไหนไม่ได้ ขาดรายได้ ไม่ได้ไปทำงาน เออพอไม่ได้ไปทำงานก็ทำไมไม่มีเงิน ขาดแคลนซื้อ ขาดแคลนเครื่องอุปโภคบริโภค เพราะว่าไม่ได้ไปทำงาน ไม่มีเงินซื้อนะคะ แล้วก็สูญเสียทรัพย์สินที่อยู่ในบ้าน หรือถ้าหนักสุดอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ นอกจากน้ำท่วมแล้วก็ยังมีภัยอื่นๆ อย่างเช่นการกัดเซาะชายฝั่ง ดินถล่ม แผ่นดินไหว สึนามิ นะคะ ภัยธรรมชาติแต่ละอย่างมีลักษณะอย่างไร และจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรให้ปลอดภัยนะคะ ภัยธรรมชาติแต่ละอย่างมันก็จะมีลักษณะการเกิดของมันที่ไม่เหมือนกัน มันก็จะมีการแตกต่างกันเนาะ และเราจะต้องรู้จักปฏิบัติตนให้ปลอดภัยในแต่ละภัยธรรมชาตินี้ให้ได้ เราต้องรู้จักวิธีการปฏิบัติตนนะคะ เพื่อที่เราจะได้สามารถตอบคำถามในแบบฝึกหัดนี้ได้นะคะ เอาเรามาดูสำรวจความรู้ก่อนเรียน อันนี้เรียนน่าจะได้เรียนในป ห้า ในป ห้า ในวิชาสุขศึกษาก็น่าจะมีภัยธรรมชาติเนาะ อันนี้ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า สี่สิบหก นะคะ ภัยธรรมชาติ ลักษณะภัยธรรมชาติ ให้โยงเส้นอย่างเช่นน้ำท่วม ลักษณะน้ำท่วมมีการเกิดยังไงโยง เอาปากกาแดงโยงนะคะ โยงการกัดเซาะชายฝั่ง ลักษณะภัยธรรมชาติเป็นยังไงโยง น้ำท่วมอาจจะตอบได้หลายข้อ อาจจะตอบได้มากกว่าหนึ่ง เราก็ต้องดูว่าสาเหตุเกิดจากน้ำท่วมคืออะไรนะคะ อันนี้ก็คือข้อที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภัยธรรมชาติ และลักษณะของภัยธรรมชาติ หนึ่งข้อเนี่ยอย่างเช่นภัยธรรมชาติ หนึ่งอย่างอาจจะตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อนะคะ โยงเห็นไหมโยงได้มากกว่าหนึ่งเส้นนะคะ ข้อที่สองก็คือ ข้อใดเป็นการปฏิบัติตนอย่างถูกต้องเมื่อเกิดภัยธรรมชาติ เมื่อเกิดน้ำท่วมให้รีบตัดวงจรไฟฟ้าภายใน ถ้านักเรียนคิดว่าข้อนี้ถูก นักเรียนก็ติ๊กถูกนะคะ เลือกได้มากกว่าหนึ่งข้อ เอาข้อที่มันถูก ข้อไหนที่มันไม่ถูกเราก็ไม่ต้องไปติ๊ก ไม่ต้องกากบาททั้งสิ้นนะคะ ให้ทำเครื่องหมายเฉพาะข้อที่ถูกต้อง อันไหนที่ไม่ถูกนักเรียนไม่ต้องไปติ๊กอะไรทั้งสิ้นปล่อยไว้เลย ตอบได้เลือกได้มากกว่าหนึ่งข้อ อันนี้อยู่ในแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ เอาสรุปการบ้านก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบหก กับ สี่สิบเจ็ด สองข้อ ข้อที่หนึ่งก็คือโยงเส้นจับคู่โยงได้มากกว่าหนึ่งเส้น จับคู่ภัยธรรมชาติและลักษณะภัยธรรมชาติ ข้อที่สองก็คือให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกหน้าคำตอบที่มันถูกต้องเลือกได้มากกว่าหนึ่งข้อนะคะ ทำเสร็จก็ถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มส่งงานเหมือนเดิมนะคะ ถ้าไม่มีอะไรสงสัยหรือนักเรียนมีอะไรสงสัยก็ทักหาคุณครูได้ตลอดเดิมนะคะ ถ้าไม่มีอะไรสงสัยแล้วในชั่วโมงนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะ เจอกันในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ